เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีๆนะครับ ติดถนนลาดยางครับมาชี้เป้าแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้เป็นบ้านไม้นะครับ อยู่ชุมชนบ้านสันไร่ครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื้อที่ 145 ตารางวาครับ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ลักษณะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงครับ ถนนชุมชนกว้างนะครับ เป็นถนนลาดยางบริเวณโดยรอบเส้นทางดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับ กว้างขวางร่มรื่นนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมาะในการอยู่อาศัยพักผ่อนนะครับ ท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ลองไปดูลองไปชมกันได้นะครับ หลังนี้นะครับ ราคา 1.89 ล้านบาทก็คือ 1,890,000 บาทนะครับ สวยๆครับบรรยากาศดีไม่ไกลชุมชนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ